สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณัฐีพรสุรินทร์นะคะ นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพิษณุโลกค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาพบกับนักบริหารมืออาชีพ ซึ่งท่านมีผลงานเกี่ยวกับเด็กและสตรีในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งท่านมีผลงานยาวนานมากในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เชิญพบกับท่านได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับอาจารย์รุ่งการสอนลำ ดำรงตำแหน่งอุปนายกสมาคมสตรีศรีสองแควนะคะ ลำดับแรกนะคะ อาจารย์คะ อยากจะให้อาจารย์เล่าประวัติการทำงานของอาจารย์นะคะ
ค่ะ สมาคมสตรีศรีสองแควนี่เติบโตมาจากชมรมชมรมเล็กๆนะเราเรียกว่าชมรมสตรีศรีสองแควเกิดขึ้นจากการที่กลุ่มสตรีเนี่ยมารวมตัวกันเมื่อวันที่แปดมีนาคมซึ่งเป็นวันสตรีสากลนะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เรามาเจอกันแต่ว่าเราก็เอ๊ะมาทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมดีไหมมากกว่ามาแสดงพลังสตรีเหมือนอย่างที่เคยเคยทำมาก็เลยมาคุยกันว่าเออเราน่าจะรวมตัวกันทำงานเพื่อสังคมนี่ตอนนั้นเออเรียนเป็นทางข้าราชการอยู่กระทรวงสาธารณสุขอยู่สำนักงานควบคุมโรคติดต่อเขตเก้าก็เลยมีแนวคิดที่จะทำเรื่องเรื่องเกี่ยวกับโรคเอดส์นะฮะก็เลยเขียนโครงการของงบประมาณจากจาก เอ็น จี โอ เอดส์มาก็เลยมาเรียกพรรคพวกมาพูดคุยกันแต่นี้กลุ่มที่เราจะให้เขารับรู้เนี่ยก็คือกลุ่มสตรีที่อยู่ตามชุมชนเพราะนั้นเราก็เลยใช้วิธีเขียนโครงการว่าเป็นการป้องกันเอดส์เข้าสู่ชุมชนนะโดยให้สตรีรู้จักวางแผนที่จะทำงานแล้วก็รวมตัวกันคิดทำงานเพื่อเพื่อเพื่อที่เป็นปัญหาของชุมชนเอ่อเริ่มต่อแตะมาเรื่อยๆนะฮะ เอ่อทุกครั้งเราก็จะมีการเขียนโครงการเพื่อจะขอเงินอุดหนุนเพื่อเอามาทำ ทำทำกิจกรรมเพราะเราไม่มีงบอะไรเพียงแต่ว่าเรามีใจกับมีสมองมีแรง เอ่อในการที่จะผลักดัน งานเหล่านี้ออกมาซึ่งก็เลยก็เลยเชื่อมติดต่อกันมาเอากลุ่มผู้หญิงที่จะลงอบต.มาให้ความรู้สามารถที่จะพูดในชุมชนได้สามารถวางแผน ชุมชนได้อย่างไรเนี่ยเราก็มามาเตรียมการอย่างนี้ให้ให้ตลอดจนกระทั่งองค์กรเรากว้างขวางไปเรื่อยๆเราจนกระทั่งมีสาขาอยู่ตามตำบลตามอำเภอต่างๆในจังหวัดพิษณุโลกขณะนี้เมื่อปีสอง สามปีที่ผ่านมานี่ น่าจะเป็นผลหนึ่งที่ทางส่วนกลางโดยทาง ยูเซส ผ่านทางสภาที่ส่งเสริมประชาธิปไตยคงจะทราบข่าวว่าชมรมเราทำงานกันด้วยความ มีประสบมีผลงานเป็นที่ประจักษ์เขาก็เลยเอาชื่อเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มเครือข่ายผู้หญิงระดับประเทศที่จะขับเคลื่อน สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงแรกๆเราก็เริ่มเริ่มเริ่มเรื่องธรรมาภิบาลทำไงจะให้คนในชุมชนเข้าใจธรรมาภิบาลและตรวจเข้าไปตรวจสอบการทำงานของภาครัฐและภาคท้องถิ่นว่ามันมีความโปร่งใสอย่างไรอันนี้ก็เป็นที่มาของของ งานในวันนี้ด้วยก็สืบเนื่องกันมามาตลอดจนกระทั่ง เอ่อเราสร้างให้สตรี เอ่อมีธรรมาภิบาลในหกตำบลนะฮะนำร่องนะฮะแล้วก็ก็เลยเชื่อมโยงมาสู่ปีนี้เนี่ยก็ดูว่าเงินเงินที่ลงไปในชุมชนเนี่ยมันมีเงินกองทุนเงินล้านเงินเงินเอ่อหมุนเวียนอะไรต่างๆเยอะแยะรวม
ค่ะ
เอ่อรวมถึงเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเราก็เลยกำลังดูว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ย มันน่าที่จะทำประโยชน์อะไรให้กับสตรีได้ก็เลยเข้ามาศึกษาตรงนี้อย่างกว้างขวางอย่างวันนี้ที่กำลังทำอยู่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เอ่อลำดับต่อไปนะคะ คือดิฉันอยากจะทราบว่าแนวทางความมุ่งหมายนะคะของกลุ่มสตรีศรีสองแควที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างผลงานดีเด่นมากมายอะค่ะ
ความมุ่งหมาย
ความมุ่งหมาย
เอ่อที่น่าน่าจะจะอยู่ ตีความคำว่ามุ่งหมายน่าจะเป็นเป็นเหมือนอุดมการณ์
ค่ะ
เนาะเอ่อมีอะไรอยู่ในใจถึงถึงได้มาทำงานอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตรงนี้ก็เลยบอกว่าเอ่อระยะหลังนี้ขออนุญาตย้อนไปนิดนึง
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่เกษียณแต่ตอนนี้เรียนเกษียณแล้วสิบกว่าปีก็ติดต่อมาเรื่อยๆถามว่าโดยอุดมในความรู้สึกของคนที่เคยทำงานในราชการมาก่อนเนี่ยยังมีความรู้สึกอยากอยากจะตอบแทนคุณของแผ่นดิน
ค่ะ
นะคะมากกว่าที่ว่าเอ้ยเราเรา เราน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่ความรู้ความสามารถของเราที่มีอยู่ไปสู่การการที่จะทำอะไรทดแทนแผ่นดิน อันนี้น่าจะเป็นประเด็นหลัก แล้วก็รวมมาจนถึงว่าเออเมืองพิษณุโลกเราเป็นเมืองพระนเรศวรเนาะ พระพี่นางสุพรรณกัลยาก็เป็นต้นแบบที่ให้เห็นว่าท่านเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ซึ่งอันนี้เราก็เลยถือเป็นสโลแกนหรือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวในใจว่าเฮ้ยเราทำเพื่อบ้านเมืองไม่ได้มุ่งหวังอะไร เพราะอันนี้เป็นจิตสาธารณะไม่ได้เอ่อไม่ได้หวังค่าตอบแทน สิ่งตอบแทนอะไรที่เป็นเงินไม่ใช่ธุรกิจนะฮะเป็นเรื่องของทำเพื่อแผ่นดินจริงๆ อันนี้ก็คือเป็นความตั้งใจของของแต่ละกลุ่ม ส่วนมากเวลานี้นี่เกษียณอายุกันทั้งนั้น มีทั้งครู
ค่ะ
มีทั้งสาธารณสุขนะเป็นพยาบาล มีทั้งนักธุรกิจเอ่อที่เกษียณอายุแล้ว เพราะฉะนั้นเลยเลยมองว่าองค์กรเราเนี่ยมีแต่ผู้สูงอายุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเรามากด้วยด้วยพลังอยากจะทำเพื่อส่วนรวมนะจุดมุ่งหมาย
ค่ะ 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 อาจารย์คะ คำถามต่อไปคือดิฉันสงสัยมาก เพราะว่าองค์กรของเราเนี่ยเป็นองค์กรที่เราทำเพื่อมวลชนถูกไหมคะ เราดูแลเกี่ยวกับบทบาทสตรี
ค่ะ
แล้วเราก็จะดูแลเกี่ยวกับสิทธิเด็กประมาณนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ ที่หนูจะถามว่าการดูแลกลุ่มคนที่เขาอาสาเข้ามาทำงานในสมาคมเนี่ยค่ะดำเนินการอย่างไรคะ
อืมในบรรดาสมาชิกของสมาคมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อถ้าจะพวกแกนนำแต่ละแกนนำเนี่ยก็คือเอ่อมากันด้วยใจเอ่อน่าจะมีอุดมการณ์เดียวกันอย่างที่เรียนได้พูดเริ่มต้นว่าเราอยากทำอะไรเพื่อเพื่อแผ่นดิน แล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อเรามีประสบการณ์เรามีความรู้มีความสามารถอะไรเอ่อเราก็เอามาเอามาแชร์กันแล้วมารวมกัน ซึ่งบางคนเราต้องเข้าใจเพราะว่าอันนี้มาด้วยจิตสาธารณะไม่ได้เป็นเรื่องธุรกิจไม่ได้เรื่องผลกำไร เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยจังหวะที่เขาพร้อมเขาว่าง
ค่ะ
ถ้าบางคนติดวันนี้หนูมาไม่ได้นะโอเคไม่มาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเออก็มาคนอื่นแต่ก็เราก็สื่อสารบอกกันอยู่ว่าเรามีกิจกรรมอะไรและที่สำคัญคือเราไม่ได้มีเอ่อทำอย่างนี้ตลอดเวลาเหมือนเหมือนคนทำงานที่เราเอ่ออย่างโปรเจกต์ปีหนึ่งเราจะทำอย่างน้อยสองโครงการนะฮะสองโครงการนี่ก็คือหาแหล่งทุนว่าเราจะเขียนโครงการไปขอที่พัฒนาสังคม
ค่ะ
หรือจะขอที่เอ่อสภาพัฒนาการเมืองเราก็ขอนะฮะหรือจากสสสอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าแหล่งทุนจะทำประเด็นไหนอย่างประเด็นเรื่องยุติความรุนแรงเนี่ยเราก็ได้ได้ของพมจ.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขียนโครงการไปว่าเราจะอบรม
ค่ะ
กลุ่มสตรีให้เป็นเครือข่ายในการที่จะดูแลเรื่องความรุนแรงในครอบครัวของแต่ละแต่ละพื้นที่นะฮะเราก็เราเราก็มาเขียนโครงการแล้วเราก็ได้ปุ๊บก็ในในแต่ละคนที่เขาอยู่นั้นก็คนไหนมีความถนัดในจุดไหนก็ก็มาช่วยจุดนั้นบางคนเป็นวิทยากรบางคน
ค่ะ
เราเราเรียนรู้ไปด้วยกันด้วยนะว่าก็เอ้ยการการเป็นวิทยากรแบบมีส่วนร่วมการจัดเวทีการอบรมซึ่งไม่ใช่เป็นเลคเชอร์บรรยายแต่เราใช้กระบวนการมีส่วนร่วมมาเนี่ยทุกคนเรียนรู้เรียนรู้กันมาตลอดเพราะนั้นเราก็จะรู้เลยว่าเออตอนนี้บทบาทนี้ควรจะเป็นของใครใครใครจะทำอะไรแล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่า ถ้าคนนี้บอกโอ้ตอนช่วงนี้มาไม่ได้นะอย่างเช่นอาจารย์สุเนศท่านบอกตอนนี้หนูกำลังยุ่งจะทำปริญญาเอกเอาโอเคไม่เป็นไรอาจารย์จะเชิญเฉพาะเป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ท่านก็ให้โอกาสก็มากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่พวกเรารู้หมดเรื่องยุติความรุนแรงในครอบครัวเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่หนักขนาดนี้คือปัญหาเด็กท้องในวัยเรียนซึ่งเรากำลังหาช่องทางว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรถ้าเราก็มีนะบางคนก็
ค่ะ ค่ะ อืม
มาจากโรงพยาบาลก็ถนัดในเรื่องของการที่เอ๊ะจะทำแท้งหรือไม่เนาะพวกคุณครูก็มองว่าเอ๊ะเด็กท้องเอ๊ะเออจะมาเรียนได้ต่อไหมหรือต้องออกไปกลางคันอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ซึ่งเราก็ผสมผสานกันทั้งหมดแล้วมาคุยคุยกันว่าอ้าวถ้าจะป้องกันจะยังไงเราต้องเริ่มที่ครอบครัวก่อนไหมเอ่อครอบครัวจะเป็นจุดเริ่มต้นเอ๊ะเราจะ
ค่ะ
สร้างต้นทุนชีวิตให้ตรงไหนเอ่อบางทีพี่ก็ต้องเชิญอาจารย์หมอจากกรุงเทพมาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับต้นทุนชีวิตเกี่ยวกับเรื่องการสร้างวินัยเชิงบวกของครอบครัวเป็นยังไงเราก็อเดปไปด้วยอ่าส่วนมากลักเราจะเป็นขบวนการแต่วิชาการเนี่ยเราจะเชิญเชิญคนที่ชำนาญรู้ร่วงรู้แต่ละแต่ละเรื่องมาอีกทีหนึ่งนะฮะอย่างอย่างที่บอกว่าอบตเขาเอ่อจะเลือกตั้งเนี่ยเราก็อบรมสตรีที่จะเตรียมลงสอบต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้พี่ก็เชิญ
ค่ะ
เชิญเอ่อคนที่เป็นสสสวมาเป็นวิทยากรอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นี่นี่คือการทำงานของเราซึ่งบอกว่าไม่ได้หนักหนาอะไรเราเพียงแต่ว่าปีหนึ่งเราก็เออเราก็พูดภาคภูมิใจว่าเราทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับสังคมตอนนี้ก็เป็นที่ยอมรับในชุมชนแล้วว่าเราเราเป็นต้นแบบของการ ลงลึกเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของสตรีในมิติอื่นๆซึ่งไม่ใช่มิติเรื่องเอ่ออาชีพอย่างเดียวนะฮะก็จะมองว่าเออเอาเงินมาให้กู้เพื่อไปประกอบอาชีพไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวผู้หญิงเราดูแลหลายเรื่องเรื่องสังคมถ้าเราสามารถลุกขึ้นมาอยู่ในระดับที่ผู้ตัดสินใจ
ค่ะ
จะทำให้สังคมเรามันเกิดความสมดุล
ค่ะ
ผู้ชายเก่งโครงสร้างเก่งวิศวกร แต่ผู้หญิงเราละเอียดอ่อนเรื่องสังคมเรื่องครอบครัว เพราะนั้นมันน่าจะไปด้วยกันได้
ค่ะ ค่ะ
ก็มันน่าจะเปิดโอกาสให้ไปด้วยกันเราคิดไว้อย่างนั้น
ค่ะ เอ่อจากการที่ได้สัมภาษณ์อาจารย์นะคะจะพบว่า เอ่อบทบาทของสตรีใช่ไหมคะสิทธิของเด็กเนี่ยมีความสำคัญในสังคมใช่ไหมคะอาจารย์คะทีนี้คำถามสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
คือดิฉันอยากจะถามว่าการที่เราดูแล สิทธิเด็กสิทธิสตรีแล้วก็กิจกรรมที่เราปฏิบัติตรงนี้นะคะ เรามีโครงการหรือมีแนวทางยังไงในการเตรียมตัวที่จะเตรียมความพร้อมให้กับเด็กและสตรีเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่อาเซียนเนี่ยค่ะ
เออ หลายคนก็มองนะเน้นมุมมองอาจจะต่างกับคนอื่น คนอื่นก็จะมองว่าเตรียมรับรับอาเซียนมองในเรื่องเศรษฐกิจนะฮะเสาเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยแต่เน้นมองมองในแง่ของว่า
ค่ะ
เรามีดีอะไรอยู่ในตัวเรารักษาสิ่งดีตรงนั้นไว้ได้หรือเปล่าเรามีเอกลักษณ์อะไรของเราน่าจะค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเราเองแล้วตีกรอบให้เข้มแข็งนะฮะก่อนที่ต่างชาติเขาเข้ามาเนี่ยเราไม่ใช่พร้อมที่จะแบมือรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาแต่ของเราต้องรักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมของเราไว้ให้ได้ดีให้ดีก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้แต่ว่า ภาครัฐก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับด้าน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 สังคมเท่าที่ควรสนใจแต่เรื่องโลจิสติกด้านเศรษฐกิจด้านอะไรที่จะมากับกับอาเซียนแต่สื่อสารกันได้อะไรจะได้แต่ว่าไอ้ด้านของว่าเอ๊ะ ภัยที่เกิดขึ้นตามมาเป็นอย่างไร วัฒนธรรมที่เข้ามาแล้วทำให้ของเราล่มสลายล่ะใครใครดูแลหรือว่าเอ่อ มีมีมีอันตรายอะไรที่แฝงมากับตรงนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงหรือสิ่งดีๆของเราจะถูกขโมยไปเอ่อไปใช้ที่อื่นเราเรามีอะไรจะรักษาไว้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมุมมองของเรามีความรู้สึกว่า ต้องพัฒนาตัวเราให้เข้มแข็งเอ่อรักแล้วรู้เอกลักษณ์ของตัวเองและรักและหวงแหนมันด้วยนะฮะมากกว่าที่จะวิ่งวิ่งตามคนอื่นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พยายามเขียนโครงการเพื่อจะพัฒนาสตรีอย่างสตรีเนี่ยถามว่า คุณภูมิใจในความเป็นสตรีไทยตรงไหน ที่มันต่างกว่ากับคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
และยังรักษาไว้หรือเปล่า
ค่ะ
รักนวลสงวนตัว อะไรต่างๆเนี่ยยังมีไหม นะอะไรอย่างเงี้ยคุณไทยยิ้มสยามยิ้มที่เป็นมิตร อะไรเงี้ยมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อ ยังคงมีอย่างนี้ไหม เขายังมาเห็นภาพอย่างนี้ของเราหรือเปล่า
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่รู้จะเหมือนกับคนอื่นไหม คนอื่นอาจจะเตรียมตัวโอ้พูดภาษาอังกฤษ แต่ขณะเดียวกันเราก็มีนะฮะ มีคอร์สที่จะ เรียนภาษาต่างๆให้กับกลุ่มสตรี และเราก็มีการออกอากาศวิทยุสวททุกวันศุกร์เวลา เก้าถึงสิบ นาฬิกา เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลของสตรี เช่นจะมีเรื่องปัญหา เอ่อ เด็กท้องก็ตามปัญหากฎหมายอะไรที่ควรจะรับรู้ อ่า ต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องค้ามนุษย์อะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะ เผยแพร่ให้ความรู้กับพวกเราได้รับทราบ เพื่อรู้เท่าทัน ยิ่งโลกเปิดกว้าง หรือ ไอ ที ต่างๆเนี่ย อันตรายมันตามมาเยอะแยะ แต่พวกเราคือไม่รู้ไม่ เขาเรียกว่าความว่ารู้เท่าทันเนี่ย ไม่ตกเป็นเหยื่อ
ค่ะ
นะฮะ ทำยังไงจะไม่ตกเป็นเหยื่ออย่าง อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เจตนาของเรา
ค่ะ
อืม
เอ่อจากประสบการณ์ดีๆของอาจารย์นะคะ
อืม
ดิฉันอยากจะให้อาจารย์สรุปว่าการเป็นนักบริหารสมาคมของอาจารย์แบบนักบริหารมืออาชีพเนี่ยค่ะประเด็นสำคัญหรือปัจจัยหลักที่
อืม
เป็นองค์ประกอบทำให้องค์กรเนี่ยค่ะเจริญเติบโตมาระยะเวลาหนึ่งแล้วมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจเนี่ยค่ะประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ค่ะ เอ่อ พอพูดถึงนักบริหารมืออาชีพเนาะ
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มืออาชีพตรงนี้เนี่ย คือไม่ใช่ทำธุรกิจเนาะเอ่อ
<laughs> ใช่ค่ะ
เพื่อให้มาให้ได้ซึ่งธุรกิจหรือความงอกงามกำไรเพิ่มขึ้น เหมือนนักบริหารของ
ค่ะ
เอ่อ ธุรกิจทั่วๆไป
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นเรื่องของการบริหารคนที่มาทำกันด้วยจิตสาธารณะ
ใช่
ด้วยมีความเต็มใจอยากจะทำงานร่วมด้วย เพราะฉะนั้นหลักของเรานี่ก็คืออารมณ์อร่วย ซึ่งกันและกันไม่ซีเรียสนะฮะ
ค่ะ
ไม่ซีเรียส เพราะฉะนั้นบางครั้งก็เลยมองมองว่า เฮ้ย หย่อนยานระเบียบหรือเปล่า แต่เราก็มีหลัก หลัก หลักการของเรานะ อย่างเช่น เวลานี้เราก็พัฒนา เอ่อ ยกระดับเป็น เป็นอะไรนะ มีนโยบาย เอ่อ การบริหารที่ เอ่อ ต้องไม่ ไม่เลือกปฏิบัตินะ ไม่อะไรนะ ทุกอย่างเนี่ยเราก็เป็นไปตามนั้นนะฮะแต่ต้องบอกว่า
ค่ะ
คือเวลานี้เราพอเราได้โปรเจกต์บางโปรเจกต์เนี่ยเกี่ยวข้องกับการ เอ่อ การมีค่าตอบแทนกับ กับคนที่จะต้องเป็น เป็นอะไรพนักงานอะไรต่างๆเนี่ยบ้าง ซึ่ง ซึ่งรัฐบาลไม่ให้นะ ถ้าเป็นเงิน เงินทุนของ ของรัฐบาลไม่มีค่า ค่าเงินเดือน
ค่ะ
นะฮะ แต่ของ ยูเซส ที่ให้มาเนี่ย เขามีเงินเดือน เขาคิดว่าโครงการจะรันได้ มันต้องมีคนทำ full time นะอย่างน้อย
ค่ะ
สองถึงสาม คนเป็น
ค่ะ
coordinator เป็น แอดมิน เป็น finance อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องให้ ให้เงินเดือนประจำเขา เพราะฉะนั้นการบริหารมันก็ต้องแบ่งเป็นสองแบบ แบบหนึ่งคือบริหาร ตามหลักเกณฑ์ของระเบียบกฎระเบียบที่มีการว่าจ้างนะฮะกับผู้ผู้ใต้บังคับบัญชา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีก อีกอันหนึ่งก็เป็นการบริหารแบบ แบบพี่แบบน้อง
ค่ะ
เอ่อ ไปด้วยกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ค่ะ
ยืนยืนอยู่บนความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็โปร่งใส
ค่ะ
คือไม่มีใครบอกว่าโอ๊ยนี่ทำเพื่อหาประโยชน์ใส่ตัวเองไหมอะไรยังไงเนี่ยเราจะต้องไม่ให้มีตัวนี้เกิดขึ้นเพราะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราเราได้ใจพวกน้องๆเขานะฮะแล้วก็มีบางครั้งระยะหลังเนี่ยเรา แรกๆเราเรามีการหอบเอ่อห่อข้าวมาทานกันใครมีผลไม้อะไรก็มาทานกันเวลา นัดประชุมกันทีนะฮะไม่มีค่าเบรกเบิกอะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนเรามา
ค่ะ
มาทำโปรเจกต์ของฝรั่งเนี่ยเราก็มีเงินก้อนนี้เข้ามาเราก็เลยเอาตัวเนี้ยมาตอบแทนน้ำใจกับน้องๆเขาด้วยเพื่อว่าเออบางคนต้องเสียค่าน้ำมันรถน้ำมันลามานะน่าจะมีส่วนตอบแทนอะไรเนี้ยเราก็เวลานี้เราก็เลยใช้วิธีแบบเนี้ยว่าเออกระจายมาให้พวกน้องเขาบ้างแทนที่จะเขา
ค่ะ
จะต้องควักอะไรเงี้ยก็มีอะไรตอบแทนกันบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเหมือนพี่เหมือนน้องเพราะฉะนั้นมันแบ่งแบ่งไปสองอย่าง
ค่ะ
อย่างหนึ่งบทบาทหนึ่งก็ต้องทำตามระเบียบขององค์กร
ค่ะ
อีกอันนึงก็เป็นอันบอกของกลุ่มจิตอาสานะก็ไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นโครงสร้างของเราก็เลยมีมีทั้งสองลักษณะมาด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างจะยากกว่ากว่ากว่าข้างใดอย่างใดอย่างหนึ่งนะค่อนข้างจะยาก
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ <chuckles> ค่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
อย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่ถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆของนักบริหารมืออาชีพที่เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงอะค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ